Wish we had the footage from this scrimmage involving LeBron and MJ. LeBron เคยแข่ง scrim กับ MJ ด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราไม่มี footage นะ โห ถ้ามีก็คงเจ๋งน่าดูครับ LeBron ตอนอายุ 20 ครับ เคยทำ 56 แต้ม 10 rebound และอายุ 37 ก็ทำอีกรอบหนึ่งครับ เขาไม่ใช่มนุษย์แล้ว เลบรอนแม่งโหดจริงอะคนที่ average 40 แต้มต่อเกมได้ติดกันเยอะที่สุดครับ Harden 20 Rick Barry 22 Kobe 23 Elgin Baylor 33 Wilt Chamberlain 515เขาบอกว่าเพิ่งเริ่มดู NBA มันก็เฉยๆนะ แล้วเมื่อไหร่เลบรอนจะมา <laughs> โอ้แล้วมันเริ่มดูจริงๆครับ มันเริ่มดูตั้งแต่ยุคแรกที่มี NBA goatee ใคร
Bro, this is by far one of the <laughs> funniest looks I've ever had, bro.
They're gonna be mad at me all over again.
ไคลี่มี goatee อ่ะเพื่อน ใครจะชนะ1-1ครับ มิเกลจอแกน เลบรอนยมโบบี้โบแบรนด์ชกิลใครรองเท้าจอแดนครับเพื่อน what the hell ใครเห็นก็ซื้อมาให้ผมหน่อยนะเพื่อนไมเคิลจอแดนบอกว่าแมจิกจอห์นสันนะครับ คือ best point guard of all time point guard ที่ดีที่สุดตลอดกาลแต่ Curry เป็น shooter ที่ดีตลอดกาล เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ใครคือ USA player ที่ดีที่สุดใน NBA ตลอดกาลครับ ไมเคิลจอแดน โคบี้ เควินดูแรนต์หรือคาร์เมโลแอนโทนีครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไง โอเค เพื่อนๆมาสร้างทีมกันหน่อยดีกว่าครับ อ่ะ ของผมนะ ผมจะเรียกจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะ แรกเอา AI ครับผม อันที่ 2 เอาหยางหมิง อันที่ 3 เอาคาวายครับ ไม่ไม่ไม่อัน 2 ผมเอายานิสจะเป็น AI ยานิสคาวาย แล้วผมเอาออเดอร์ไวแล้วกันนะฮะแล้วคนสุดท้ายเนี่ย ผมขอเป็นโคบี้ครับ แล้วเพื่อนๆเลือกเป็นทีมอะไรกันครับ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ มาดูความเห็นของสแตนแวนกันดี้กันครับผมมา ถ้าคุณต้องการจะบอกว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ย เป็น basketball player ที่ดีกว่าเลบรอน James ไม่เป็นไร แต่คุณต้องมีเหตุผลนะ แต่ประเด็นคือคุณไม่สามารถสร้างเหตุผลที่ไมเคิลจอร์แดนจะมี career ดีกว่าเลบรอนได้อะคือคุณสร้างเหตุผลนั้นไม่ได้ โอเคครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงอะ Give me current NBA that can beat Prime Shaq one on one ใครจะสามารถชนะแช็คตอนที่โหดที่สุดได้ครับ ตอนนี้เหรอ ยานิสไหมผมไม่รู้อ่ะเพื่อนๆยานิสนะผมตอบยานิสแล้วกันนะเย้เพื่อนๆดูดิ นี่คือ older brother กับ younger brother ครับ พี่น้องใน NBA โคตรเฟี้ยวดูดิ โย เพื่อนๆ Michael Jordan the greatest of all time เพราะเขาชนะ 6-0 แต่จริงๆแล้วหรือว่า Michael Jordan ถูกเรียกว่า greatest of all time เพราะว่า Nike ต้องการจะดันเขาให้เป็น greatest of all time เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับ product ของทาง Nike ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงมากกว่า player คนอื่น เกินที่ player คนอื่นจะเอื้อมถึงนะครับให้เขาสร้างรายได้ให้กับทีมได้มากขึ้น ว้าว Prime Shaq Prime Tim Duncan Prime Bron Prime Steph ใครจะเป็นคนที่เก่งที่สุดครับ ใครจะเป็นคนที่dominate มากที่สุดในลีกครับ ถ้าเขาอยู่ในลีกเดียวกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ผมว่าแช็ค